ความเดิมตอนที่แล้วของ dragonball Kakumei โดยมีการปรากฏตัวขึ้นของหญิงปริศนานะครับและได้กล่าวโทษว่าไดชินคันนั้นคือผู้ที่กระทำผิดที่แท้จริงและพวกเธอมาครั้งนี้นั้นเพื่อทำการปฏิวัติดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อแล้วก็ย้ำเตือนว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นและคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปรับชมกันเลยครับด้วย dragonballkakumei ในตอนที่3นะครับโดยเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วก็หลังจากที่นะครับได้มีการชุบจักรวาลขึ้นมาเนี่ยจากตอนแรกที่เรารู้แล้วว่าจักรวาลมี12จักรวาลใช่ไหมแต่พอนะครับมีการขอพรจาก super ดราก้อนบอลปรากฏว่านะครับมีจักรวาลนั้นสามารถกลับมาได้นะครับ18จักรวาลแล้วก็จะมีติ่งเพิ่มขึ้นมาอีก1จักรวาลนะครับเป็น19จักรวาลของเหล่าเทพเทวดานะครับของจักรวาลที่13จนถึงจักรวาลที่18โดยเหล่าเทพเทวดานั้นนะครับรู้สึกประหลาดใจกันมากๆเลยนะครับที่พวกเขานั้นเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับจักรวาลพวกนี้เนี่ยถูกเซนโอลบไปซึ่งเหล่าเทพและเทวดาพวกนี้นะครับต่างยิงยโสและจองหองมากๆเลยเรียกได้ว่านะครับพวกเขานั้นมีฝีมือระดับที่ไม่ธรรมดานะครับจนไม่ได้หวั่นกลัวนะครับเทพเทวดาของจักรวาลที่1ถึง12เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเทวดาแล้วก็เทพทำลายล้างนะครับของจักรวาลที่เหลือละกันนะตั้งแต่13ขึ้นไปโดยเทวดาจักรวาลที่13นั้นชื่อว่าแกเรียนนะครับส่วนเทพทำลายล้างนั้นชื่อว่าบาลแคนโดยพวกเขานั้นก็ได้พูดแล้วว่าเป็นเวลานานแล้วนะที่ไม่ได้ออกมาแบบนี้และไปต่อที่จักรวาลที่14นะครับเทวดานั้นจะชื่อว่าเชอเรสนะครับส่วนเทพทำลายล้างนั้นจะชื่อว่าดอเมลส่วนจักรวาลที่15นั้นเทวดาชื่อมิลาดาเทพทำลายล้างนั้นชื่อวิลสปริงและวิลสปริงนั้นก็ได้พูดแล้วว่ารู้สึกเหมือนฉันเนี่ยได้นอนมากกว่าเจ้าบิวเนี่ยประมาณ100 เท่าเลยก็ว่าได้นะและไปต่อนะครับที่จักรวาลที่16โดยเทวดานั้นจะชื่อว่าเลมตอนส่วนเทพทำลายล้างนั้นจะชื่อแมกนาดโดยเทพทำลายล้างนั้นก็ได้พูดแหละว่าไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหมล่ะเรามาถึงพอดีงานปาร์ตี้นะเนี่ยยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำและไปต่อที่จักรวาลที่17เทวดานั้นชื่อว่าโอโลลอสส่วนเทพทำลายล้างนั้นชื่อว่านีซอสนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะหัวร้อนสุดๆเลยนะครับเทวดานั้นรีบห้ามนะครับว่าอย่าหัวร้อนเกินไปและไปที่จักรวาลที่18นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะปรากฏว่าเทพทำลายล้างนั้นเป็นฟรีเซอร์นะครับส่วนเทวดานั้นชื่อว่าทวิสนะครับโดยฟรีเซอร์นั้นก็ได้พูดทุกคนโปรดหันมามองทางนี้สิสวัสดีตอนเย็นๆนะท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายคงตั้งหน้าตั้งตารอผมมานานสิท่าต้องขอบคุณคุณวิสเป็นการพิเศษละกันส่วนเทวดาจักรวาลที่18นะครับอย่างทวิสนั้นก็เลยพูดกระแนะกระแหนนะครับในตัวของวิสเป็นไงล่ะความเป็นกลางของเจ้าน่ะที่ดูเป็นกลางมากเกินไปมันไปสู่จุดจบของเจ้าเช่นกันนะวิสส่วนวิสนั้นได้พูดตอบกลับไปดูเหมือนว่าผมนั้นจะเข้าใจนะในสิ่งที่คุณนั้นกำลังวางแผนที่จะทำกันอยู่หลังจากนั้นวิสนะครับเคลื่อนตัวไปด้วยความเร็วไปที่หน้าของฟรีเซอร์นะครับเพื่อทำการพูดคุยด้วย โดยวิสนั้นได้พูดกับฟรีเซอร์ผมรู้นะการที่ผมนั้นฟื้นคืนชีพคุณกลับมาเนี่ยคุณนั้นไม่มีทางอยู่เฉยๆแน่นอนแต่ผมก็ไม่คิดว่าคุณนั้นจะมาไกลได้ขนาดนี้ส่วนฟรีเซอร์นั้นได้พูดตอบกลับไปในทันทีเจ้าเนี่ยจงอย่าประมาทในตัวของฉันสิวิสหลังจากฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลจากซูโน่และลูกน้องของฉันเนี่ยก็ได้แจ้งมาว่าเนี่ยมันมีจักรวาลเกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งก็น่าแปลกใจว่าเทพทำลายล้างองค์เดิมนั้นเนี่ยดันถูกเซนโอทำลายลงไปทั้งที่เจ้านี่นั้นน่ะกลับเห็นด้วยกับสิ่งที่มันนั้นถูกเซนโอกระทำซึ่งเทวดาอย่างทวิตนั้นเขาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของจักรวาลของเขาเลยภายใต้การดูแลของเทพทำลายล้างองค์เก่าที่ดูไม่ใช่เป็นพวกนักปฏิวัติสักเท่าไหร่จึงทำให้ฉันจัดการสั่งสอนเจ้าเทพทำลายล้างองค์เดิมไปว่าความอ่อนแอนั้นเนี่ยมันจะทำให้แกนั้นต้องลำบากอะไรแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันก็จัดการเจ้านั่นไปแล้วล่ะและฉันนั้นได้กลายเป็นเทพทำลายล้างองค์ใหม่ของจักรวาลที่18อย่างที่แกได้เห็นยังไงล่ะเจ้าวิสได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยตอบกลับไปฉันเข้าใจทั้งหมดเนี่ยที่นายพยายามบอกฉันแล้วล่ะฟรีเซอร์ส่วนฟรีเซอร์นั้นพูดจากระแนะกระแหนใส่วิสเป็นยังไงบ้างรู้สึกเสียใจบ้างหรือเปล่าที่ฟื้นคืนชีพคนอย่างฉันคืนมาวิสได้ยินแบบนั้นนะครับก็หลับตาแล้วก็พูดตอบกลับไปคุณฟรีเซอร์คุณเป็นพวกที่ไม่มีสติสัมปชัญญะนะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าตนเองนั้นเนี่ยกำลังก้าวหรือเลือกเส้นทางไปสู่จุดไหนกันแน่ฟรีเซอร์ได้ยินแบบนั้นนะครับจึงตอบกลับไปเอาละยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแกก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนี้ยังไงก็ตามทีช่วยกรุณาได้ไหมบอกว่าไอ้เจ้าโกคูน่ะมันอยู่ที่ไหนกันไดชินคันที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยถามฟรีเซอร์ซุนโกคูงั้นเหรอเจ้ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขาล่ะวิทที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยพูดตอบกลับพ่อของตนเองท่านพ่อครับข้าพเจ้านั้นได้พบกับจักรวาลที่ศูนย์ก่อนที่ท่านนั้นจะเรียกตัวข้าข้านั้นได้ตกลงกับคุณโกคูให้เขานั้นสามารถสำรวจจักรวาลนั้นได้แต่ข้านั้นก็สูญเสียการติดต่อไปกับคุณโกคูและเขานั้นก็ไม่ได้ใช้ปุ่มที่ข้าให้เพื่อจะเรียกตัวข้านั้นกลับไปข้านั้นไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้หรือแยกแยะการปรากฏตัวของเขาในพลังที่ควบแน่นในจักรวาลที่ศูนย์ได้เลยครับท่านพ่อหลังจากนั้นนะครับหนึ่งในเทวดานั้นได้ทำการพูดตอบกลับมาเจ้าเนี่ยกำลังพูดถึงมนุษย์ที่เดินเข้ามาพร้อมเสียงกรีดร้องเหมือนลาเนี่ยที่เข้ามาในจักรวาลข้างั้นหรอไม่ต้องกังวลหรอกข้ายินดีที่จับกุมตัวเจ้านั่นไว้ซึ่งไดชินคันได้ยินแบบนั้นนะครับได้แต่คิดในใจทำไมเจ้าพวกนั้นเนี่ยถึงทำการขังซุนโกคูเอาไว้ล่ะทั้งที่เขานั้นมีพลังเหนือยิ่งกว่าโกคูเนี่ยไหนตอนไหนสามารถจัดการได้เลยได้ซ้ำหรือว่าเจ้าพวกนั้นต้องการรีดเร้นข้อมูลบางอย่างจากซุนโกคูกันล่ะหลังจากนั้นนะครับหญิงที่เป็นเมียของไดชินคันนั้นได้เข้ามาพูดภายในจิตใจนะครับของไดชินคันอย่าทำเป็นคนโง่เขลาไปเลยไดชินคันเจ้าก็รู้ดีนี่ว่าทำไมกันเรานั้นถึงต้องการใช้ในตัวเจ้านั่นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูที่กำลังถูกจองจำนะครับถูกขังเอาไว้โดยในตอนนี้โกคูกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับอย่างมากมายมหาศาลเลยเขานั้นได้กรีดร้องออกมาพวกแกเป็นใครกันทำไมถึงจับตัวฉันไว้แกต้องการอะไรจากฉันแก แก ฉันขอโทษ เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ไดชินคันนะครับ โดยไดชินคันนั้นก็ได้ถามแม็กแนกนะครับเทพทำลายล้างจักรวาลที่ 16 ว่าพวกแกนั้นต้องการอะไรกัน โดยเทพทำลายล้างจักรวาลที่ 16 นั้นก็ได้ตอบกลับไปตรงๆ ข้านั้นต้องการให้แกยกเลิกลำดับชั้นแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเทพเทวดาที่มีอยู่ และล้มเลิกไปซะไอความเป็นกลางเนี่ยที่พวกแกนั้นหลงไหลนักหลงไหลหนา ซึ่งเทพทำลายล้างแมกเนตนั้นได้พุ่งเข้ามาใกล้ในตัวของไดชินคันเพื่อจะทำการโจมตี เล่นเอาเหล่าบรรดาลูกๆนั้นถึงกับตกใจเลย ท่านพ่อแต่ไดชินคันบอกให้ทุกคนนั้นใจเย็นๆไว้ก่อน หลังจากนั้นเทพทำลายล้างจักรวาลที่ 15 อย่างวิลสปริงนะครับได้พุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับและก็ได้พูดกับไดชินคัน เจ้าผู้เป็นเทพสูงสุดที่ทำการสร้างลำดับขั้นของเทพทำลายล้างและเทวดา แต่ท่านนั้นกลับลบเทวดาที่มีสิทธิอำนาจเหนือไปกว่าเทพทำลายล้างเสียอีก อย่างนี้ท่านจะเรียกตนเองว่าเป็นผู้นำได้เยี่ยงไรหลังจากนั้นเทพทลายล้างจักรวาลที่ 14 อย่างโดเมลปรากฏตัวขึ้นนะครับและก็ได้พูดขึ้นมา หมดเวลาที่เราจะเล่นเกมกันแล้ว เรารีบเผด็จศึกกันเสียเถอะแต่ไดชินคันนั้นกลับไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นและได้พูดขึ้นมา โอ้เจ้านั้นเหรอจะทำอะไรข้าไหนคนอย่างเจ้านั้นจะทำอะไรได้หลังจากนั้นหญิงปริศนาที่เป็นเมียของไดชินคันได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพูดขึ้นมา สงครามระหว่างเทพกับหลายจักรวาลนั้นกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เราจะเริ่มการปฏิวัติเกิดขึ้นในตอนนี้ทุกคนว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่จะต้องเลือกข้างของตนเอง มีเพียงฝั่งเดียวเท่านั้นจะสามารถคงอยู่ในโลกใบนี้ได้ มาต่อสู้เพื่อโลกใหม่กันเถอะ เพื่อหาความสมดุลและสมบูรณ์แบบที่แท้จริง หลังจากนั้นไดชินคันนะครับได้ใช้พลังเนี่ยที่เป็นเหมือนน้ำแข็งนะครับได้โจมตีใส่เหล่าเทพเทวดาทั้งหมดที่ขวางในตัวของเขาเอาไว้ แต่ว่าอยู่ดีๆเขานั้นก็กระอักเลือดลงมานะครับและล้มลงไปเหล่าบรรดาลูกๆนั้นพยายามประคองเอาไว้ ท่านพ่อท่านพ่อโอเคหรือเปล่าแต่ไดชินคันบอกแล้วครับว่าไม่เป็นอะไรนะครับและก็ลูกๆก็เลยถามแล้วว่าท่านพ่อทำอะไรกับพวกมันไดชินคันจึงบอกแล้วครับว่าได้ทำการแช่แข็งพวกนั้นเอาไว้ เพื่อทำการหยุดเวลาพวกมัน แต่เท่านี้มันยังไม่จบหรอกเราต้องรีบ teleport พวกมันนั้นไปจักรวาลที่ศูนย์ซะและแช่มันเอาไว้ณจักรวาลนั้น แต่ลูกๆนะครับก็เป็นกังวลแหละครับว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้พ่อนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไดชินคันบอกแล้วครับว่าไม่เป็นอะไรนะครับอย่าคิดอะไรไร้สาระหลังจากนั้นเหล่าเทวดานะครับอย่างวิสนั้นก็เลยพูดเลยแหละครับว่าให้รวบรวมนะครับเหล่าบรรดาไคโอชินมาหรือแม้กระทั่งคิเบโตต่อให้พวกเขานั้นจะต้องใช้พลังในการเคลื่อนย้ายพวกนั้นนะครับไปก็ตามทีให้เหล่าพวกไคโอชินทั้ง 13 คนนั้นใช้พลังในการเคลื่อนย้ายไปซะ หลังจากนั้นเหล่าบรรดาไคโอชินนะครับก็มาณสถานที่เกิดเหตุ และก็เตรียมนะครับที่จะเคลื่อนย้ายเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายไปจักรวาลที่ศูนย์เพื่อจัดการนะครับภารกิจนี้ให้สำเร็จและเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับ dragonballkakumei ในตอนที่ 3 นะครับเรียกได้ว่าเดือดสมการรอคอยเลยนะสำหรับตอนนี้อยากจะรู้เลยว่านะครับในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ แล้วก็ย้ำเตือนว่าอันนี้เป็น fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยอยากรับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ